มันมืดเนาะ
อืม
มันมืดมันจะไป
อุ๊ยถูกใจ
ทากาวเลยบอก
แมนคุณทาทีหลัง เพราะมันต้องทาพวกนี้ให้หมดแล้วค่อยดึงออกมากระสวมบล็อกทีเดียวไง
อืม
ถ้าเราทาตัวนี้ก่อนจบเลยครับเนี่ยงานเข้าเลย ตัวนี้ตัวยากสุดคือตัวโค้งนี่แหละ
อืม
ถ้าโค้งไม่ดีเวลาปั๊มมันทำงานมันพุ่งออกเลยนะ มันหลุดเลยแหละ
อืม มันดันแรง
ใช่ พอเมตรหนึ่งเกือบหมดเลย เสร็จ
มันยาวโพด
ที่แล้วตัวนี้ค่อย ตั้งพี่นี่พี่ สมมติก๊อก เพราะว่า ลดแรงดันน้ำไงท่านท่อมันเล็กมันจะดัน นี่เยอะ
อืม
เพราะว่านี่มันไม่ได้ยิงตรงไงมันโค้งเลยไง
อืม
มันมาเจอที่นี่มันก็โค้งแล้ว เลยใส่ให้มันสูงให้มันเป็นตัวช่วยแรงดันไว้
ครับ นี่ก็คิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว
เครื่องซักผ้านะ
เอออันนี้แถมหม้อนี่คิดว่าจะ
โอ้
ขายแล้ว
ไอ้ปั๊มน้ำเนี่ยนะ
ครับ
ว้าขายควายเอารถแล้ว
ว่า
ยี่ห้อเด้อควายเอาเน้นยี่ห้อมัน หมุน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  โอเค เดี๋ยวไล่ก่อนไปอัดมือไป จุดชุดท้ายแล้วแบบนี้ จุดนี้ละ จุดท้ายของมัน คอยให้ไปต้องเอาเสือกล็อกไว้กับมัดตัวเนี้ยใส่ตัวนี้นะ
ครับ
ที่คอยมัดไว้มันสิบยิบก็ได้
อืม มันอยู่ระยะนี้
นะ
มันอยู่ระยะนี้
ใส่อย่างคนไหนก็ได้ ทิมไว้ไปเลย
อืม ผมเทปูนผมละหาซื้อน็อตมา
ก็ต้องใส่น็อตกันอยู่
อืม
บ่ไปนี่เด้ทอมันดึงไปแปลงได
ให้มันซอยนะ
เอออ๋อบ่ไป
เพราะว่ายานมันดันแล้วยานมัน รูดนะ แล้วผมล็อกไว้นะ
อ๋อ ได้เอาพุกกันดิ พุกเล็กนะ
ครับ ยามผมมันผมก็ถอดออก ผมก็ถอดอีกขึ้น เทปูนลงกลางนะ ตามซี่คู่ก็เต็ม
ตอนนี้ มัดไหนห้องมาเนี่ย มัดอะไรยังไงมาเนี่ย
มันอันนี้บอก
เฮ้ย ตกใจแม่มึงเอียงว่าขวดเอียงว่าแตกน้ำผึ้งลุงวานคุณจะแตก
เฮ้ย
แม่งผมใส่พอดีพะนะ
โอ้ โอ้คือเหม็นเจ๊
โอ้ย เปาะหนึ่ง
คือพ่อยเจ๊
ไอตัวมันหกบนไหล
อืมมัน
น้ำผึ้งมีครึ่งขวดไอ้เล่นมันลงมาหันหลังว่าวเจ้าเนี่ย
เหม็น
อันนี้บริเสียด้วยเนี่ยเก็บไปเด้อเอาไปใส่งานอยู่เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เสีย เจ้าตัดต่อใส่ว่าวมันนี่ก็ได้เจ้าไม่ต้องติดไก่สินะติดไก่ เงืดหลายต่างเปาะหนึ่งพะนะ
อืม เดี๋ยวเข้าตู้เย็น
เอายังใส่ไปแบบนี้ขวดไม่ใช่วะเกี่ยวมันสิบาทมืออีกตองเด้
นี่เดี๋ยวผมยังทีนั้นจะ ผมมาใส่ถ้วยไว้ก่อน
หาถ้วยหางใส่ดีเลย ไปแล้วนะ
แล้วไม่กินของเขา
โอ้ยได้กินแล้ว
เอาละแฟนฮาราโมเนาะโยนอ่อนเรียกจนหนาวโม ปัดเด็กหนาวโม
ต้องไปเสร็จ
มันก็รับหนังโง่มันก็ไม่ได้กินแล้ว กินเลย ถามคนแล้วมันก็กิน
ไม่ค่อยกินนะ
โอ้ได้แต่ว่าแม่มันจะเจอหนังโง่ กินแล้ว
<laughs>
หมายได้
รอก่อน มันได้กามันได้แห้ง
ครับ
เอาเสือกยังมัดมาเฮาโอ้นี่เด้ไปเห็นเสือกแล้ว สายนั้นเฮามัดดิ
ครับแล้วก็ ต่อน้ำนะครับจะใช้เครื่องซักผ้านะครับ ครับแล้วก็ต้องขอบคุณแอดชัยนะครับแล้วก็ สามน นะครับที่ เดินทางมาไกลนู่นเป็น100 กิโลคนแล้ว100 200คนแล้วขากลับเนี่ยก็เป็นร้อย เออพยายามหานั้นมันยิง
เออยิ่งกล้ามปูเด้อเอากล้ามปูมาล็อกตัวเดียวก็ได้
ครับ ครับ
ล็อกไว้
ล็อกสองไปแล้วเปิด
เออ ล็อกคอเงี้ยที่เดี๋ยวรอเสร็จเนี่ยสองตัวตัวล่างกับตัวทั้งนี้ก็ได้
ครับ
ขยับถังออกไปแล้วก็เลยเดี๋ยวค่อยรอให้กามันแห้งก่อน
ครับ
น้ำน่าสิใกล้ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันเพิ่มมันน่าสิดันในตัวนี้รุดนะ
อืม
ก็ท่านได้แห้ง
เนี่ย
แต่ตัวนี้ค่อยต่อย่ามั่งสีเลยจะเมตรหนึ่งนี่โอ้ยสำนีเนี่ยค่อยบ่ย่านเนี่ยเดี๋ยวมันจอมๆนึงเลย
อืม
ว่าพอ20 เซนสั่น
มันทางนะ
พยายามมัน ทางออกนะก็ต้องรอให้กามันแห้งดี
อ๋อ
แน่นอยู่แล้วโบโย เอาตัวนี้เสร็จก็ใส่ปลั๊กไปเลย นี่บ่ปลั๊กเครื่องซักผ้าเจ้า ผมไปใส่เขาจังใหญ่มาก
ครับอันนี้แล้ว
อันนี้ก็ปลั๊กอันนี้ก็ปลั๊กน้ำ
คันเฮาเสียมันได้เลยบ่
ว่ามันก็ตื้อรุ่นแล้ว
บ่
ก็ได้เลย เพราะว่าระบบมันบ้านได้อยู่นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องรอให้แบบว่า เขาเสียบค้างไว้เลยมันบ่
ครับ
มันสิตืดมันสิแลนเอาน้ำมันแลนระบบมาหอดกองนี่ก่อน แล้วมันสิหยุดเองเวลามันเต็มกองนี่ปุ๊บมันสิหยุดเขาปิดจังซี่บ่นี่
อ๋อ
มันสิหยุดแต่เวลาเขาเปิดปุ๊บ มันก็สิทำงานตื้อเข้าเครื่องซักผ้า
อ๋อ
จนกว่าเครื่องซักผ้าแล้วหมดบ่เฮ็ดงานแล้วมันตัดแล้วเขาเอาไปตากอันนี้สิหยุดกึบเอง เขาบ่ต้องไปปิดมันเลยปล่อยไปจังซี่ก็ได้เรื่องเขาสิปิดมันสิก็ได้อย่าเขาเลิกใส่ จังซี่ก็ได้แต่ว่าปลั๊กนี่เขาก็เสียบเข้าเสียบออกก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าอยากให้ปั๊มน้ำมันแห้งนะ ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะต้องใช้ปั๊มตัวนี้ช่วยนะ งั้นเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงาน เพราะมันต้องใช้แรงดันน้ำตัวนี้มาส่งถ้าเราจะใช้เราก็เจาะตรงนี้เลยเจาะผนังด้านข้างใส่3ทาง
ครับ
เจาะไปข้างนอกแล้วก็เล่นไปปุ๊บไปเข้าท่อในห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะ
ครับ
ต้องผ่านปั๊มถ้าไม่มีน้ำเครื่องน้ำอุ่นถ้าไม่มีปั๊มตัวเนี้ยพัง
อืม
เครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะพังเพราะมันต้องใช้แรงดันน้ำส่ง
อืม
ถ้าตัวเดียวอ่ะคุ้มเลยจริงๆเนี่ยตัวเดียวใช้ได้ทั้งหลังแค่เนี้ยหลังแค่เนี้ยได้สองห้องน้ำสองตัวได้สบายสบาย
ครับ
ปั๊มอย่างนี้
แล้วต้องตัดตัวนี้เหรอแล้วก็ต่อไปเนี่ย
แมน ตัดแล้วใส่3ทางแล้วเอาออกไปข้างนอกเลย หันปาก3ทางไปไว้ด้านนี้แหละแล้วก็ต่อมันไปซิไหมล่ะ
ครับ
30 ตรง4เขาก็ดันปุ๊บแล้วถอดแท่งมาหา3ทางกับแลนโค้งไปเลยแบบนี้ ตามผนังเลย เพราะว่ามันปั๊มตัวนี้ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังมาเลยปล่อย สิต่อยังกับเส้นเดียวนี่แหละเอาจากนี้ไปเลย เอาเส้นนิ้วด้วยอย่าเอาซี่หุ่นเอาเส้นนิ้วนิ้วนึง
ครับ
แล้วเขาจังไปโหลดเป็นซี่หุ่นหน่อยๆแบบนั้นเห็นป่ะเนี่ยอย่างหุ่นกระโหลกเขาก็เอา6หุ่น
ครับ
6หุ่นมาโหลดเป็น4หุ่น ก็อยากให้ก๊อกมันใหญ่ไงอยากให้น้ำมันไหลแรง
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ที่ใช้จริงๆอ่ะมันใช้4หุ่นก็พอมันออกมาจริงๆเราตีเนี่ยเขาตีออกมาอย่างต่ำ50 เซนแล้วก็เป็น4หุ่นแต่ที่ค่อยต้องใช้ท่อนิ้วหมดอ่ะเพราะว่าระยะมันจ้อม
โอ้
ช่วยลดแรงดันไม่ให้ท่อมันตีออกมาไง
ครับ ครับ
ค่อยเลยต้องอยู่รอดูก่อนว่าถ้าค่อยเปิดปั๊มแล้วปั๊มมันจะทำงานยังไง
อืม
ตัวเนี้ยค่อยอยากรอดูก่อน ค่อยตีเป็นกลัวมันดันตึ้งออกมายังไง
อืม แล้วก็จับไว้ก่อน
ฮะ
เราก็จับไว้ก่อนเสียง
อยู่หรือบ่กามอยู่หรือบ่จังหวะ
เนาะ แต่ว่าอยู่ก็อยู่ อยู่อยู่เหรอ
อยู่บ่ เอา
นะ
ลองเบิ่งกันตัว
นะจับไว้เลย
ห้วยข้าวว่าวเขาไม่ได้เปิดทั้งหมอกอยู่
นะ
ว่าวเขาไม่ได้เปิด
ว่าวน้ำนี่บ่
นี่เด้ว่าวอยู่นี่นี่
เดี๋ยวผมเอาไป
สีฟ้านี่ออกไปข้างข้างนี่ก็ได้ยังไง
นะ
ออกไปฝั่งนี้ยังไง มันจะมีว่าวอยู่ตัวเดียวแหละเปิดเลย เปิดเราเปิดที่เดียวปล่อยที่ไม่เรื่อยๆไม่ต้องไปปิดมันป่ะเนี่ย เปิดที่ไม่เรื่อยกามันแห้งกันละส่งออกมาหลด
มาในแห่งเขา
ว่าวตัวนั้นละถ้าเจ้าจะซ่อมปั๊มจะต่ออะไรเจ้าก็ปิดวาล์วตัวนั้นแหละ
ครับ
น้ำในแท้งมันจะไม่ออกมา
อืม
โอเคป่ะเนี่ย ห่วยน้ำในแท้งเขาได้หรอบ่
โอ้ยจะเดี๋ยว
น่าสิได้ละมั้งป่ะเนี่ยนะ
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวต่อให้มันเต็มเลย
แม่นบ่ระดับน้ำเฮาอ่ะ
มันยังไม่มาบ่
จะเอานี่ไอ้นั่นบ่เอาคุยมาใส่นี่บ่ คุมาใส่น้ำนี่เบิ่งมาเปิดก๊อกนี่เบิ่งเลยไล่ลมซอยมันก่อน เอาคุมาใส่น้ำเที่ยวเลยฮะ
คู่บ่
ใส่น้ำซอยมัน ไล่ลม
อันนี้
ตกใจเลยปั๊มมันแห้ง
โอ้
มาละเห็นบ่
อืม
นี่ละ พูดนะ
โอ้
ถ้าเราปิดปุ๊บปั๊มจะหยุดเอง
อืม
แค่นั้นแหละต้องไล่ลมช่วยมัน
โอ้ ขี้ยังออกมา
ขี้เหงื่อไงขี้กาวไหม
เออมันตันเนาะ
ขี้กาวขี้หยังมันต้องดันออกมาสิแหละ นี่ไปล้างน้ำไฟมันได้ไหม
มันตันแล้วบ่
บอมาจุ่มนี่ก็ได้เอาน้ำมา เอาน้ำไม่รดมันล้างมันมีขี้ขยะขี้เหงื่อขี้หยังมันกองแต่ว่าเป็นยังไงตัวนี้มันมีตัวกองอยู่หรอกว่าพูดถึงนะ
ครับ
มันมีตัวกองอยู่ตะแกรง
ไอ้คือวันขวา
มันสิบ่รูดบ่
นะ
อันนี้
ยาย
มันคือแห้งใช่ไหม
เป็นเกี่ยวไหม
บ่
แห้งกับยาแล้วแห้งกับแห้งกับแห้งคือเก่าเหรอ นี่ เห็นบ่ คือสภาเจ้ามาแม่บ่เนี่ย
หืม
ลองเบิ่งแม่
น้ำ
เสร็จแล้วดินี่
มันสิออกไปใช้จ้ะบัดนี้
บ่ทันได้เจาะว่ะ
เออ
ไม่ปล่อยไว้หิวถ่วมปล่อยป่าเลยยัง
เฮ้ย บ่ได้
ปล่อยป่าเลย
เลยหมดเลย
เอาเจ็บปลั๊กขึ้นมา เดี๋ยวเขาอยู่ท่อใส่ป่ะ นี่บ่
ครับ
มันอยู่ระดับไปพื้นทำหนีเลยเนาะเขาต้องจอแบบต่ำลงมา
ครับเห็น
ต่ำลงมาพี่แล้ว พี่แล้ว นี่ละตำนี่ละได้อยู่ดอกเนาะ
ฮะ
นี่
ตามกว่าหันได้บ่
นี่บ่
ครับคุณแล้ว
หัวจะเอาพื้นอะไรเป็นพื้นดินเด้
เออครับ
ตำนี่ละนี่จะมาหอดพื้นดิน หมดบ่ล่ะ มันจ่อหู้หน่อยโพดว่าป่านนี้
มันน้อย
โอ้ยหน่อยโพด
เฮ้ย
เจ็กหน่อยก่อนมันหน่อยโพดมันติดคอตัว
เห็นบ่
เจ็กหน่อยเจ็กหน่อยเจ็กหน่อย โอ้ยพ่อ ไม่เกี่ยวมันหลัง อ่ะ แต่พอใครมา ไม่จะไปมึงเครื่องนอกคุณเหรอ
หืม
เครื่องนอกใครบ่เห็นนี่มันตรงหูใครบ่ แต่อยู่ได้อยู่เนี่ย
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวไปซ้อมมึงดูค่อยว่าได้แล้วเนี่ย ไปงานอีกรอบ น้องตองเอาพามาซักลูกเสร็จแล้ว ลุงใส่ประกอบให้ล่ะ เอาผ้ามาซักเลยลูกบาเนี่ยจบ ฮะ สองตัว เข้าเครื่องเลยลูก
ได้เลย
เดี๋ยวลุงไทยเออ สองตัวเลย สองมีอีกไหมถ้าไม่มีก็เอาสองตัวนี่แหละลุงชัยจะลองไงลองระบบมันดูไง ได้ไหมลุงวาง ทะลุไหม นี่ไหม เห็นอยู่ว่า
เออเห็นแล้ว
ทะลุแล้วยัง
ทะลุแล้ว
โอเคปล่อยเลยทะลุแล้วปล่อยเลย
ครับ
ออกไปอยู่ประมาณเท่าไหร่10 เซนไหม
เออ
โอเคปล่อย10 เซน โอเคพอ ค่อยจะลองซักเครื่องแล้วได้ป่ะเนี่ย
อืม
เสื้อสองตัวเสื้อนักเรียน
ฮะ
เสื้อนักเรียนสองตัว
เออโอ้ยน้ำมันใกล้จะเต็มแล้วพี่
ค่อยใช้สายยางซอยได้นะ
ว่า
ถ้ามันเต็มถ้ามันใกล้เต็มเจ้าไปปิดสายยางเลยพอเลย
อืม
ให้ปั๊มให้ไอตัวลูกลอยมันทำงานมันเอง เดี๋ยวพอน้ำมันถึงระดับพวกลูกลอยมันจะดันลูกลอยตัดน้ำไม่ให้ไหลเอง
อ๋อ
จะไปปิดก๊อกน้ำเลย
เออ
ปิดก๊อกน้ำเอาสายยางออกพร้อมแล้วก็หมุนฝาพร้อมเด้อลุงวาง
หมุนไฟจะได้
ปิดเอาสายยางออกแล้วเจ้าก็หมุนฝาปิดด้วย
ครับครับ
เผื่อจิ้งจกเผื่ออะไรลงไปตายมันจะน้ำมันจะเหม็น หมดหรือยังลูก น้องกวาง
มันได้
เข้าห้องน้ำป่ะ เสร็จแล้วลูกป่ะนี่ซักสบายเลย ซักล้างปั่นแห้งอัตโนมัติ ก็ต้องไปย่านแบบนี้
โป๊ะนะ มันทุกบาทนะ แม่
จะนี้วิ่งได้ไหม ตัวไหนมันปรับได้ป่าวะ
เฮ้ย
โยก
มันโยกเหรอ
นิดนึงนี่เด้
โอ้
เอาอย่างมาห้องนี่ห้องมุมนี่นี่นี่ตัวนี้มันห้องน้อยเดี๋ยวนี่ แผ่นกระเบื้อง
ครับ
มีบ่ใส่กระเบื้องพอดีนี่
เราก็ดาดได้บ้าง
บ่ได้มีแต่ไม้กับกระเบื้อง